ก็ผ่านมาครึ่งปีนะครับผมก็จริงๆปัจจัยที่ต้องติดตามเนี่ยเราก็พยายามที่จะไฮไลท์เป็น bullet bullet เป็นข้อไว้นะครับแต่จะสังเกตได้ว่าทั้งตารางของเราเนี่ยมีทั้ง challenges หรือความท้าทายแต่ว่าความท้าทายนั้นน่ะ มันมักจะแฝงไปด้วยโอกาสอยู่อันแรกเลยครับผมจะเป็นเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็ได้ครับเพราะว่าจริงๆมันจะเป็นในส่วนของ tariff ที่คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีการที่จะมีแผนบังคับใช้ตั้งแต่สักช่วงประมาณเมษายนแต่อย่างไรก็ตามครับก็มีการเจรจากันมีการ pause มีกำหนด deadline ใหม่วันที่ประมาณสักสิบกรกฎาคมครับผมแต่ว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ยังมีการบอกไว้ค่อนข้างชัดเจนว่าถ้าเกิดทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ทางสหรัฐหรือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประเทศอื่นๆเนี่ยมีการเจรจากันที่ดีเขาก็พร้อมที่จะขยายระยะเวลา deadline เนี่ยออกไปครับผมซึ่งมันก็ดูเหมือนยังคงค่อนข้างเป็นโอกาสอยู่ครับส่วน opportunity เนี่ยครับก็อย่างที่เรียนไปครับว่าจริงๆการเก็บภาษีของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยแน่นอนครับมันจะส่งผลกระทบต่อทั้งเศรษฐกิจทั่วโลกรวมถึงสหรัฐด้วยแต่ว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาเก็บเงินมาเขาก็มีแผนที่จะใช้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการผ่อนคลายกฎระเบียบเนื้อในการลดภาษีนิติบุคคลในการทำอะไรหลายอย่างก็จะเป็นในเรื่องของการใช้มาตรการทางด้านของด้านการคลังแหละครับผมในการกระตุ้นต่อเศรษฐกิจสหรัฐครับซึ่งเราก็มองว่ามันยังคงมีโอกาสอยู่แหละไม่ว่าอาจจะมี tariff บ้างครับแต่ว่าอาจจะถูก offset ด้วย stimulus หรือกระสุนที่คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเตรียมที่จะผ่านอย่างตัว Big Beautiful Bill นะก็กำลังที่จะผ่านมาบังคับใช้อยู่ครับผมซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะมีในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจค่อนข้างหลากหลายอย่างด้วยกัน ครับสองประเด็นก็คือในเรื่องของเฟดครับล่าสุดครับเพิ่งจะมีการประชุมไปครับผมในช่วงประมาณสักกลางเดือนมิถุนายนครับก็ครั้งนี้เนี่ยมี dot plot ด้วยซึ่งต้องเรียนอย่างนี้ว่าเฟดเนี่ยท่าทีของเขาคือยังคงเหมือนเดิมครับไม่ได้มีข้อมูลอะไรที่ที่น่าสนใจเพิ่มเติมครับโดยรวมก็ยังคงคาดการณ์เจ้าหน้าที่ของเฟดยังคงคาดการณ์ว่าน่าจะลดดอกเบี้ยได้สักสองครั้งครั้งละ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปลายปีครับผมซึ่งก็ตรงกับ base case ของทางบลจ. Principal ครับซึ่งครั้งแรกเนี่ยก็จะเริ่มลดประมาณสักเดือนกันยายน ครับผมแต่ว่าเฟดเนี่ยก็ยังคงมี message หนึ่งที่ย้ำเสมอมาว่าเขาก็ยังพร้อมที่จะประเมินผลกระทบทางด้านภาษีแล้วค่อยที่จะมีการปรับลดดอกเบี้ยอยู่อย่างเสมอครับซึ่งก็เรียกได้ว่าผลกระทบภาษีเนี่ยมันยังไม่ชัดเท่าไหร่แม้ว่าภาษีจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมีขึ้นไปบางส่วนตั้งแต่เดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคมและเงินเฟ้อไม่ว่าจะเป็นทั้ง ซี พี ไอ และ พี พี ไอ เนี่ยเงินเฟ้อฝั่งผู้บริโภคและผู้ผลิตเนี่ยก็เรายังไม่ได้เห็นสัญญาณที่จะปรับขึ้นอย่างมีนัยยะเนอะโดยรวมยังคงค่อนข้างที่จะต่ำค่าโดยเฉพาะในส่วนของพวกเงินเฟ้อพื้นฐานครับผมมันก็ยังมีความสบายใจในระดับหนึ่งได้ครับแต่สิ่งที่อยากจะให้มอนิเตอร์เนี่ยก็คือในส่วนของตัวเลข ที่เป็นตัวเลขที่แท้จริงที่หลังจากคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีการเจรจาเสร็จเนอะซึ่งตัวเลขนั้นเนี่ยน่าจะกระทบต่อเงินเฟ้อสหรัฐได้ครับก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเหมือนกัน ครับผมก็ปัจจัยที่สามครับก็จะเป็นในส่วนของอย่างที่เรียนครับว่าไม่ว่าแค่สหรัฐไม่ใช่แค่สหรัฐจะขึ้นกับประเทศทั่วโลกแต่ว่าประเทศหลากหลายทั่วโลกเนี่ยก็อาจจะมีแนวโน้มขึ้นภาษีกับทางฝั่งสหรัฐเช่นเดียวกันแม้ว่าช่วงนี้เนี่ยระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยดูเหมือนจะมีความสัมพันธ์กันที่ค่อนข้างดีสักกันนะครับผมเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการเจรจาที่เจนีวาหรือไม่ว่าจะเป็นการเจรจาที่ลอนดอนเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะค่อนข้างชื่นมื่นแล้วกันเนอะแล้วก็ราบเรียบครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับมันก็ยังคงมีความไม่แน่นอนอยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับก็ยังคงเป็นปัจจัยที่นักลงทุนต้องติดตามวิธีการแก้ครับ opportunity ก็คือเน้นการลงทุนในพวกหุ้นคุณภาพดีกว่าครับอย่างเช่นกองทุนแนะนำในวันนี้ Principal G-Op เนี่ยก็อีกเป็นหนึ่งกองทุนแนะนำเหมือนกันว่าถามว่าหุ้นคุณภาพคืออะไรหุ้นคุณภาพคือหุ้นที่มีหนี้สินค่อนข้างต่ำมีประสิทธิภาพในการทำกำไรอย่างสม่ำเสมอครับผมแล้วก็เรียกได้ว่ามี outlook หรือมีสินค้าและบริการเนี่ยสามารถที่จะแข่งขันในตลาดได้ครับผมซึ่งเดี๋ยวจะเล่าในส่วนของต่อไปแล้วก็สุดท้ายครับจะเป็นในส่วนของผลประกอบการ ไตรมาสสองของบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐเนอะซึ่งก็คิดว่าน่าจะเริ่มออกกันในประมาณสักเดือนตุลาครับผมกลางเดือนตุลาก็น่าจะได้เห็นแล้วซึ่งแน่นอนกลุ่มแบงก์เนี่ยก็จะเหมือนเหมือนกันครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยจะเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ที่เราจะเริ่มได้เห็นว่าผลกระทบต่อภาษีเนี่ยมันกระทบต่อบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐเนี่ยมากน้อยเพียงใดเนี่ยเพราะว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยต้องเรียนตามตรงว่ายังไม่เห็นไตรมาสสองน่าจะเห็นได้บางส่วนเพราะว่าเดือนเมษาเดือนพฤษภาเดือนมิถุนาเนี่ยมีการขึ้นไปบางส่วนครับสำหรับตัวภาษีก็จะได้เห็นแล้วว่าเขายังคงมีความแข็งแกร่งมากน้อยเท่าไหร่ครับผมก็จะยังคงเป็นปัจจัยแล้วก็เป็นโอกาสเนอะซึ่งถามว่าโอกาสมันอยู่ตรงไหนจริงๆมันมีตัวเลขหนึ่งน่าสนใจครับเพราะว่าถ้าเราไปดูหุ้นบริษัทจดทะเบียนเนี่ยใน เอส แอนด์ พี เนี่ยจะพบว่ารายได้ประมาณครึ่งนึงเนี่ยมาจากบริษัทหรือมาจากประชาชนที่อยู่นอกประเทศสหรัฐครับหมายความว่าถ้าเกิดดอลลาร์เนี่ยอ่อนเนอะครับผมก็จะส่งผลให้เวลา convert ค่าเงินกลับเนี่ยก็อาจจะบริษัทเนี่ยอาจจะมีการ gain เนี่ยตรงนี้มากขึ้นซึ่งในช่วงไตรมาสสองที่ผ่านมาดอลลาร์ก็มีแนวโน้มที่ค่อนข้างอ่อนค่าครับก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยบวกที่น่าจะมากระทบกับตัว บริษัทกำไรของบริษัทจดทะเบียนในไตรมาสสองครับ
เรียกว่าปัจจัยสำคัญนะครับ ตอนนี้ก็หนีไม่พ้นแน่นอนเรื่อง tariff นั่นเอง ว่าหลังจากวันที่ แปด ตุลาเก้าสิบ วันจบปั๊บเนี่ยทรัมป์ทำอะไรต่อนะครับ อย่างที่เราทราบกันนะ ณ ปัจจุบันที่เราอัดคลิปกันวันนี้ก็มีแค่ประเทศอังกฤษที่เจรจาได้จบนะครับ ก็ยังมีหลายๆประเทศที่เร่งเจรจาอยู่ แต่ว่าก็ยังไม่ทราบว่าผลลัพธ์มันจะออกมาทันหรือเปล่านะครับ แล้ว แล้วพอมันผ่าน วันที่ แปด เดือน เจ็ด ไปเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นต่อนะครับประกอบกับว่าภาษีที่คุณซีคุณธเนศพูดเมื่อกี้นะครับไม่ว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น baseline tariff ถ้าจีนเจอ สามสิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าถ้านำเข้าอลูมิเนียมเหล็กหรือรถยนต์ก็ยังถูกถูกบังคับใช้มาแล้วนะครับก็น่าจะได้เห็นผลกระทบตรงนี้ได้บ้างในงบของ คิว สอง ซึ่งก็เดี๋ยวก็ทยอยออกกันแล้วในช่วงเดือนหน้านะครับประมาณกลางเดือนเป็นต้นไป